สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับผมกับเคล็ดลับมอไซค์ครับผม คราวนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วเป็นการ สอดซี่ใส่ดุมครับผมคราวนี้จะเป็นการ สานล้อครับ สอดซี่เข้ากับวงล้อครับผม เชิญรับชมครับ ก่อนอื่นเราก็ วางลงไปครับ แล้วก็ มันจะมีรอยเดิมอยู่ครับนะครับรอยเดิม แล้วก็ไขว้ไว้ครับไขว้ไว้ อันนี้เป็นล้อหน้าเวฟครับ ล้อหน้าเวฟหรือว่า จะเป็นเวฟหรือว่าจะเป็นแดดเป็นโนวา เป็นเวฟ110 ไอเวฟ125ครับ เป็นสปาร์คครับสแมัชที่เป็น ดุมดิสครับผม มันจะเล็กครับ ถ้าเป็นดิสเบรกนี่รูดุมมันจะเล็กครับ นี่ครับเราไขว้กันไว้อย่างนี้ครับ ไขว้กันไว้อย่างนี้ครับ สายมาข้างล่างตรงนี้ครับบนอย่างเดียวนะครับข้างล่างยังไม่จุดเกี่ยวครับ อันนี้มาอย่างนี้ ตัวนี้มาอย่างนี้ ข้างล่างครับนี่ครับ เราก็สอดไขว้ครับไขว้ไว้ครับมันจะได้สอดทำง่ายครับผม นี่ครับ นี่ครับ คราวนี้เราก็ยก วงล้อมาครับ ยกวงล้อมา วางลงไปครับ จับหัวแรกครับ หัวแรกนี่มันจะหันใส่อยู่ครับ ต้องจับให้ถูกนะครับนี่ครับหัวแรก นี่ จะหันใส่อยู่ครับนี่มันจะเฉียงแล้วก็หันใส่อยู่ ล้อหน้ากับล้อหลังจะสานเหมือนกันครับแต่ว่า ล้อหน้าผมตามความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกว่าล้อหน้านี่จะทำยากกว่าครับ นี่ครับ เพราะมันจะไขว้เยอะกว่าครับ เว้น3ครับ1 2 3ครับใส่ตัวที่4ครับ คือมันจะหันใส่อยู่ครับ ถ้าเราจับตัวแรกถูกมันก็จะถูกหมดครับ แต่ถ้าจับตัวแรกผิดครับก็ผิดเหมือนกันครับ จะสานไม่ได้เลยครับบางคนอาจจะสานใช้เวลาสานอยู่นานครับ เว้นไปเรื่อยครับเว้น3ครับ คราวนี้เรา สอดตัว บนแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะสับตัวล่างครับนี่ครับ สับตัวล่างครับ ตัวล่างมันก็จะหันใส่เหมือนกันครับนี่ครับมันจะหันใส่ตรงนี้ นี่ครับ เว้น1ครับ เข้าตรงกลางนะครับนะครับ1นี่มันจะเข้าตรงกลางนะครับ แล้วมันจะหันใส่อยู่ครับ ถ้ามันไม่หันใส่นี่มันจะทำยากครับ เพราะมันไม่ใช่รูของมันครับ รูไม่ได้องศาไม่ได้รูไม่ได้ครับ จะผิดครับ พอทำแล้วก็จะทำยากแล้วทำไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ายากครับ ทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะขัดกันครับ แต่ถ้าเรา ทำถูกเนี่ยมันจะ ง่ายไปหมดครับ จะเข้ากับกับกับเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ นะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ต้องทำความเข้าใจครับ ดูไปด้วยทำความเข้าใจไปด้วยครับนะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็พลิกครับปั๊บ พลิกลงมาแล้ว เราก็จัดการไขว้ไว้เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ มันมีรอยเก่าอยู่ นะรอยเก่า ตัวล่าง ก็ไขว้มาทางนี้ครับ ตัวบนเราไขว้มาทางนี้ครับ เราก็จัดการไขว้ตัวล่างก่อนครับ เอาตัวล่างมาทางเดียวกัน เพราะว่า มันจะไม่ได้ไม่ขัดกันครับ จะทำง่ายครับ จะทำให้เราทำง่าย คราวนี้เราก็จับตัวบนครับไขว้มาตามรูเดิมมันครับ นี่ครับ เวลาจับใส่ครับ อันนี้ ตัวล่างมันจะมีหลุดครับ มีหลุดมาตัวหนึ่งผมก็ใส่ก่อนเข้าไปก่อนครับ ตัวฝั่งข้างล่างฝั่งโน้นครับ คราวนี้เวลาจับใส่ครับ ให้เราจับ ตัวล่างก่อนครับ อย่าเพิ่งจับตัวบนครับ ให้จับตัวล่างครับ เวลาผิดมันจะได้ไม่ผิดมากครับ เวลาเราจับผิด สานผิดมันจะได้ไม่ลื้อเยอะครับ ไม่ขัดกันครับ นี่ครับ มันก็เว้น3มันนะครับ1 2 3ครับ ตัวที่4เหมือนเดิมครับ ก็คือเราต้องจับให้ถูกตัวแรกครับ เหมือนกันครับ ทุกขั้นตอนก็คือต้องจับให้ถูกครับ ตัวแรก มันจะหันใส่ครับ จะไม่ขัดกันครับ เวลาเราสาน อันนี้ก็คือจัดการ ใส่ตัวล่างอย่างเดียวครับ นี่เป็นล้อ ใหม่ครับ นะครับ ไม่ยากครับ มันจะเข้ากับกับเลยครับ ถ้าเราทำถูก คราวนี้ตัวล่างเราทำเสร็จแล้ว เราก็มาใส่ตัวบนครับเห็นไหมครับ จะง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยครับ คือทำตัวล่างให้ได้ก่อนครับ สอดตัวล่างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเรามาสอดตัวข้างบนครับ มันก็จะง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ ถ้าเราสอดไปพร้อมกันบางทีอาจหลงสอดผิดรู โอ้คราวนี้ได้รื้อครับ ได้ถอด แทบจะได้ถอดใหม่ครับผม ติดเรา ติดอะไรอ๋อติด กระดาษครับ กระดาษครับผม กระดาษเส้นเดียวกระดาษบางๆทำเสียเวลาครับ เห็นไหมครับ ถ้าทำตามที่ผมทำเนี่ยครับ มันจะทำง่ายครับ มันจะไม่ขัดกันครับ เรียบร้อยครับผม คราวนี้เราก็ พยายามตึง ซี่ทุกตัว ให้เข้าเท่าๆกันครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นล้อเนี่ย มันจะทำให้เราขึ้นได้กลมเร็วขึ้นครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการ สอดซี่ลวดเข้ากับวงล้อครับผม ที่ง่ายแล้วก็เร็วครับผม ไม่ยุ่งยากจนเกินไปครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครรับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ